ไปลงเมือไป เอาหมดเวลาแล้วไป
ไปเมือง
หมดเวลาแล้วลงเมือไป เดี๋ยวเพิ่นหายหาไป หาบ่มีไผแล้วมีแต่ตัวเองผู้เดียวฮะ พู้นหมู่ก็ลงหมดแล้วไปลงไปหมดเวลาแล้วไป โน่โน่ยัง ไปลงเมือไป สะพ่อเมือก็เด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายเมือก่อนโอ้บ๊ายบายสิคืน สิอยู่ผู้เดียวบ่ซะ
แม่แม่ แม่คือไปขึ้นรถเออ
เมื่อ เมื่อก็เด้อซันเด้อ
ไปวะ
เมื่อป้ามันก็ซะ
เข้ารถซื้อขนมปะ ไป ไปไปซื้อขนมมา
ไปเมื่อไป
มาเด้อไปวะ เอาไว้
ไปเมื่อไป
ไป
บ๊ายบายซันเมื่อป้าก่อนเด้อบ๊ายบาย บ่เมื่อบะ
อ่า
ไปเมื่อไป ไปเมื่อไปเพิ่นเพิ่นเมื่อหมดแล้วไป นี่เพิ่นเมื่อหมดแล้วเห็นบ่บ่มีไผละ ไปเมื่อไป เพิ่นลงหมดแล้วหมดเวลาแล้วไปเมื่อไป อืมมาตีบ่ เมื่อไปโน่โน่หยัง ซันเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเมื่อก่อน เมื่อบ้าก่อนเด้อ โอ้บ่ยอมเมื่อนี่ ขึ้นแล้วบ่ยอมลง นี่เขาลงหมดแล้วยังแต่ลูกฮะเห็นบอกบ่มีไผล่ะ ไปเมื่อไปลงเมื่อไป ไปลงเมื่อไป เมื่อเพิ่นสิหายน่ะไป ลงเมื่อไป เมื่อเมื่อไป
โอ้ยิ้มยิ้มแน่แม่สาย อันนี้ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ยิ้ม